ทายกับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมสุคนนะพี่น้องสมองสบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพง มันสาวแพงกะ อยากกินเฟอน้ำตกพี่น้องเลยมันนี่ค่ะ จะไปซื้อเฟอน้ำตกมากิน มันกินคนเดียวพี่น้องเพราะว่ายาวเพิ่นข้าวเวียกลูก แต่เพิ่นอยู่เห็นหยังเขามากิน ไข่แล้วซื้อมาเผื่อน้องนี่นะพี่น้องเนาะ น้องเจ้าดำ กับผักพี่น้องเลย ไป น้องแรปเตอร์อยู่ใน กินข้าวก่อนขอเวลากินข้าวก่อน มีไว้ ลาวนี่เนาะ น้ำมันหมักเพชรเนาะ ผักเสริม หมักถั่ว สลัดเนาะ หากินกับปีกินเฟือกอะตรงนี้ โมยบ่ได้ค่ะบ่ได้คือพัก พักใจเฟืออยู่ลาวเนาะ ภาษาไทยคนเราก็มากินผัก เอาเด็กมาแจ้ง แซ่บ น้ำเรื่องของกัน แซ่บแซ่บ เอาหอดมันกินท้องแซ่บ สิพาน้องแรปเตอร์เพิ่นลงไปเบิ่งพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังปุ ลุงเพิ่นก็มาดินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
เราแค่
น่าเบื่อแล้วบ่อยากออกมาสบายดีสบายดี
เอาไหม
คือชังมันนะ
ได้เลย
<laughs> น้องแรปเตอร์เพิ่นซอยบ่
ใช้เนาะ
อ่ะสบายดีลุงหนวด
ใช้
สบายดี
โอ้ย อ่าโดยสบายดีเนาะทั้งอ่าน้องไผ่พี่น้องเลยทำเมียเบายาวเพิ่นนะสาวแพงเนาะ
เด้อ <laughs> เด้อ
วันนี้ก็มาเยี่ยมมายามเพิ่น
ใส่ลายยาวบ่
ครั้งแรก
อ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ครั้งแรกสิมาเฮือป่ะ
แม่นะทำบ่ตัดเนาะ นะ เอาต้องตัดแล้ว
บ่แบบใส่ลายยาวสิแหละ
แต่ยาวสิ แต่ยาวสิก็ได้เป็นนะ
ต้องบ่ต้องตัดเนาะ
แม่น
ตัดหลายแน่เนาะ
เออตัดถิ่มไปซื้อแล้วตัดถิ่มแล้วใส่บ่
เสร็จเท่าใส่นี่
เอากาดตัวนี้เนาะ เอากาดตัวนี้บัดนี้
เฮ้ยอากาศมาตก ตกเช้าเลยนะ
เออ
แป๊บ
ใช่เนาะ
แม่นี่ก็ตกแค่นี้ตัวนี้ก็มาตกแค่นี้จบ ตัวนี้ก็มานี้
บ่ต้องมันบาดเสาก็ได้บ่อยู่บ่
บ่บาก็ได้
ปูชิ ปูชิปแล้วติ
เห็ดบ่าวเด้ เห็ดบ่าวมันใส่
แรปเตอร์
ตอกตอกใส่ก็
คนบ่เคยเห็นนะแรปเตอร์
ทำใส่ มันบ่ยากหรอกงานน้อยๆอย่างนี้นะ
มาสิเปิดบาร์ให้เห็นให้บาร์อยู่
เฮ็ดไปได้
เอา บ่ก็เดี๋ยวว่าผม บ่ต้องก็ว่าไม่น้อยเขาบ่ต้องบากเขา ถ้าไม่น้อยเขาบ่บากก็ได้
ไปใช่
เฮ็ดเป็นบ่าวอันนี้ โอ้จำจำใช่ตอกพอมัน มันบ่ลงหรอก
บ่ไปบ่ไป
อากาศถ้าปูลายยาวนี่ ฮักบ่
แต่ยาวนะบ่ฮักเพราะมันมีมันมีตัวนี้มาอีกทีดิ
บ่ฮักเนาะ
อย่าหลินน้ำมันเปื้อน
บ่ต้องพูดไปเนาะ บ่ต้องพูดแล้วนี่จะใส่รักใส่ครับนี่
ชูชี่อะไรลูก
แค่ความสูงความต่ำมันแหละ
เนี่ยเสากัน
นั่นบ่
ยังไงเหรอได้เหรอ สำเทานี่ฮักของเงินแล้วแหละ
บ่ฮักดอกเสา
เออฉันบ่ฮักแล้วเดินไปก็จักว่าสิฮัก
ไม่แก่นข้างในเด้อเนาะ
โอ้แก่นแน่ลุงเนาะ ต้นไปกับ
ใส่อีพ่อได้ไหมลูก
ไปเฮาก็หาได้เปลี่ยนแล้วเนาะ
อย่าอยากลิ้น
ได้ไหมน่ะ
อยากลิ้นน้ำนี่จอบลิ้นน้ำนี่
เตอะเตอะ
อืม แน่มึงลุงนี่ไหมลูก
อ่า
เออ
เออตัวนี้ก็ได้
นี่เดี๋ยวเบิ่งพอเห็ดเนี่ย เอาเสาลงหลุมนี่
สิบ่ลูก
เออ แล้วก็ฟ้า
คือว่าใช่สิบ่
มา
สิเนาะถือนั่นนี่เนาะ
เข้าไปซีดบากเอาก็ได้
นี่เราเต็บเตอร์สิตอกให้แล้ว
ครับเดี๋ยว ขันเลย คำเมซี่นั้น ตอกที่เลย เอาอันเอาค้างมาตอกเลย
ยิงทีละ
เออเอาซื้อเอา
ใช้จับกล้องถ่ายดู หัวไม่มันถึงนี่บ่เถอะ
แม่มันเองดิ
ไม่มันเอง
เอา
เอาตัวต้องออกได้เนาะ
อืม
อ๋อ นี่นะเห็ดมาหอนี่
อย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ยจับหน่อย
เอาบ่
เฮ้ย
จุก เฮ้ยบางคนนะ
อย่าออกมาอย่าออกมาลูก นะนะ ไปลิ่นน้ำนะ กึกึ สิกึกึเด้กึกึ กึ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  กึกึ หมอกไปลูกมันสิถึงไหม พัชญา โอ้โอ้โอ้
พวกนี้หลายเนาะ
อ่ะ
พวกอย่างนั้น
จักกกเอียง หญ้าก็ลายได้ให้นี่ฮะ อืม ให้แบบนี้
ที่บอก ที่ว่าที่ว่าจะการมันหลาย
อืม
เชี่ยยอดจะการแบบเชี่ย
ไปยังเกาะ
พวกนี้แหละ
อยู่ใช่เกาะ
ว่าจะการบ้านแม่แขก
เออ เตย ไปขึ้นนอนบ่ลูกบ่ ขึ้นนอนบ่ แต่จริงจุ่ม แต่จริงจุ่ม อ่ะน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 ่ะ เธอมาเด้อ อ่านั่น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  เอาเอาเมาเมา มาได้แม่มาได้แม่มาได้แม่เพิ่นขึ้นบ่ได้เอ้าเอ้าเพิ่นขึ้นบ่ได้ เพิ่นย่างขึ้นบ่ได้ เอ้าย่างขึ้นบ่ได้เอาน้ำกระทันน้ำกระทันน้ำกระทันจุ่มเจ็บ
กูได้ตะปูใหญ่เด้ ปูซี่
ตะปูทุ่มมันสอดกระโดดกระเดบ่ ถอดของเรื่องแล้วด็อกเตอร์ถอดลอดกับไปใต้หัว
เออ อะแดปเตอร์นะ แลบคอมันนี่แหละเถอะ
หดเข้าไปยังไง
หมดไปหาเก็บได้เครื่องให้พอง มันใส่ตะปูใหญ่ได้
มันจังแหลนเนาะ เห็นบ่
อันนี้ก็เดือกินแล้วนี่ปูซี่เขานี่ หน่อย นี่
กล้าว่าแล้วบ่มื้อนี้
บ่ได้บ่ เออ อะไร อันนี้บ่ บ่ได้หรอก
ตัวยาวเลยบ่มีบ่เนาะ ยาวจำพาเลยบ่มีบ่
เออมันมันก็บ่จำพาละบัดนี้
อืม ตัวจำพา
ต่อ
โอ้ยตาย
อืม นี่กระเทินนะว่ะ
อืม
เอ้ยผมต่อต่อกัน
ต่อมันก็มันก็ไปขึ้นเลย
ต่อบ้าดิตัวเบิ่งแน่แฟนนี่ บ่ตัวนี้
ว่าสมมติว่าเอาตัดทีนี้ วันนี้เขาก็ต่ออย่างเนาะ
เป็นคือยังไง
เออเอาตรงนี้จะมีเสากลางบ่
เฮ้ยโยโอ้เป็นนางนี่ก็ฮักกันเนาะ
เออ
ว่าว่าจะเต้นเนาะ บ่บ่บอกเพื่อนนะอ่ะบอกกัน
ต่อไหม
ไปบ่
เจ้านะปอกเลย
ทางนี้ก็ ให้ไปโหลดคลิปลง
ทั่วเรียน ซื้อมาแต่พลานบัวเนี่ย บอกเพิ่นซื้อมาแต่พลานบ่เฮ้ย
บ่ได้ให้ติ
ไผ
ใช้มีหน่อย
เจ้าว่าสิหอมจักได้มีใหญ่อยู่แล้วมีน้อยนะ
มีใหญ่มันบอกเขา หน่อยคนสังคมตาย
อันนี้
แค่สาม
โลปลายกู
นี่แหละ
อืม
คนปอกในโทรศัพท์คือไงเนาะ
อ่ะคนเลยมือเซียนมืออาชีพ
เพิ่นเนี่ยเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดขายทุเรียนด้วย
อืม
มันจะมีจากอันจากพูน
จังว่า
จักว่าซื้อเอาเป็นกล่อง พอกินกว่าบ่จัก
ฮะ เจอเขาเป็นโอ้ยไปพี่ตะบัด
เละยัก เอายาวเป็น อันเจ๊ทุเรียน
สู่กิน มาครั้งแรกก็ได้กินทุเรียน
มาครั้งแรกกินทุเรียนพี่น้อง
ตาปากไอ้
เชื่อว่าวันลุงหนวดบ่ได้กินทุเรียนเนี่ยตั้งแต่โควิด
บ่
อืม
โง่จักปี
มันแพงบ่
ผมมีชื่อ
เออมันมีเงินซื้อ
มันแพงดิ
แม่น
นี่เนี่ยยังได้กินเลยเนาะมันถึกแน่
บ่
โอ้สุกี้ยังจับบ่ได้เลย หากินแต่มันถึกอ่านี่
ถือก็เดี๋ยวนี้ เอาบริจาคมาแทนเลย
ไม่ใช่บ่ไม่ใส่กันยังนะ
เอาปะ
จับกินเลยนะ
โอ้ย
แล้ว
เห็นแบบธรรมดาธรรมดาเลย
ลองเบิ่ง
บ่ไปเอา
กินทุเรียนกับตอกให้ปูมึงเตะ
มามาถึงจังหวะแล้ว
ไปจะกินเนาะ เขาใส่เลยซะ
มาครั้งแรกพี่น้องเลย มาแวะ ดินน้องชายเนาะที่ว่าได้อยู่กันเดิมปกติแต่ไม่แค่ มากับพานขึ้นไป
ทางหา อืม
แวะแต่บ่ได้อยู่หึงพี่น้องแวะแบบ
ยากเลย
บ่ได้พูดคุยกันถึงแบบโอ้ล้มกัน เทื่อพี่น้องเลยตั้งแต่มาแล้วก็ตอนแรกแล้วก็ขึ้นไปเลยขึ้นเหนือเนาะพี่น้อง แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมา
ลกให้หยังวะ
เฮ็ดกระต๊อบเพื่อนแน่พี่น้องเลย เอาใจทุเรียน
โอ้เจ็บมือบุกกันนะ
เอาก็
มาถึงจังหวะ เฮ็ดกระตุกโยกคน
บ่บ่แม่นเจ้าฮู้ไอ้หนวดมาแล้วจะหาเวียงให้เราเฮ็ดบ่
โย
<laughs> น้อยหนวด
บอกว่าเปิดก็ซื้อเลยมาเมื่อวานนี่ได
ถึกจังหวะเลยบ่โอ้ยไอ้หนวดมาเยี่ยมว่ะจัดเวียกเพิ่นเบิ่งว่ะ มาเถอะได้ก็มีแต่หาเวียกให้
ไปลุงหนวดเลยเข้ามากับเบอร์น้องน้องมาไปนำเสียงวับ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 อยู่โอ้เป็นอย่างเนาะ
ตอนนั้น
ผมบอกไม่ค่าว่า
คิดว่าเพิ่นหาหาเฮ็ดปวก คุณจะรอบ่ได้บ่แม่นบ่
<laughs> คิดว่าหาเฮ็ดบวกคุณจิตรหาอ้ายว่ะ ไปหาเวียกให้อ้ายเฮ็ด
อืม
ไอ้หนวดมาสุนั่นก็มั่ง มั่งหยังก็มั่งฮ้านเนาะ
เออ รอบ
<laughs>
รอบตอนที่อยู่นั่นก็มั่ง มั่งห้านอืม
ครั้งแรกได้มาตอนนั้นก็มั่งฮ้าน
เนาะ
มาครั้งจ้ะ
โอ้เจอจึ๊บพี่น้องมาหาบางยา ยามใดก็มีแต่มั่งบ่แม่น อ่าเนาะการสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดกะ ขอบคุณขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้องที่เพื่อสิคุยทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจ และ อ่า
สบายดี
สิ่งที่ให้เกียงใจเนาะวันนี้เจ้าค่ะ
อ่ะสแบงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องอันมื้อนี้กะ
เออเนาะ
อากาศมาก็มาเยี่ยมร้านกินทุเรียนพี่น้อง อ่ะสุดท้ายนี้ขอบขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ คลิปสะเพงโดยที่บ่ขับโฆษณาพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะไปแล้วพี่น้องกลับสบายดี
ถามว่า